สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีมิจฉาชีพนะครับมาหลอก เอาเงินจองลูกค้ากันอีกแล้วนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ระบาดมากๆเลยนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมเจอลูกค้าเนี่ยที่เขามาที่ร้านนะครับผม แล้วเขาก็เอารถใครไม่รู้มาโชว์ให้ผมบอกว่าเนี่ยเขาโอนจองคันนี้ไปนะครับผมแล้วทางไอ้มิจฉาชีพเนี่ยนะไอ้ไอ้ห่านั่นน่ะ แม่งส่ง location ร้านผมไปเว้ย ลูกค้าก็เข้าใจว่าเป็นรถของร้านผมใช่ป่ะเออก็โอนเงินมัดจำจองรถอะไรไปนะผมแล้วก็ มาดูรถคันจริง สรุปว่า มันไม่มี เพราะว่ามันไม่ใช่รถร้านผม มันเป็นรถใครก็ไม่รู้นะฮะที่ไอ้เชี่ยนั่นน่ะ แม่งเอามาโพสต์หลอกขายนะครับผมแล้วก็หลอกเอาเงินมัดจำลูกค้าไปนะฮะและที่ประเด็นก็คือ แม่งส่ง location ส่งเบอร์ติดต่อของบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์ให้กับลูกค้านะครับผม ทีนี้มันก็เกิดการเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นนะครับผมก็อธิบายให้เขาฟังไปนะครับให้เขาไปดำเนินคดีแจ้งความนู่นนี่นั่นไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วทาง ห้าสิบสี่ นิวัฒน์เนี่ย ก็ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะครับผมณ ช่วงประมาณ ห้าหก เดือนก่อนนะครับผมซึ่งไอ้คนเดิมนี่แหละนะก็ยังจับตัวไม่ได้นะครับผมเพราะหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่โดนมันหลอกอาจจะยังไม่เยอะอาจจะยังไปแจ้งความไม่ถึงโดสอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่ง ก็จะมาบอกว่า คือถ้าเป็นของบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์นะผมไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนนะครับ เลขบัญชีจะเป็นชื่อบริษัทจำกัดเท่านั้นนะครับจะไม่มีการโอนมัดจำเข้าบัญชีบุคคลนะอันนี้บอกให้ฟังนะครับผมช่วยแชร์ออกไปด้วยนะผมเพราะว่าผมไม่อยากให้ลูกค้าหรือว่า คนที่เขาอยากได้รถจริงๆอ่ะ มาประสบพบเจอกับไอประสบการณ์ส้นตีนแบบนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะถ้า ถ้าเจอตัวหรือว่ารู้ว่าเป็นใครนะ แม่งโดนแน่ๆนะฮะ คือแม่งทำให้วงการเขาเสื่อมเสียนะครับผม คือแม่งโหไปหลอกลวงลูกค้าแล้วล่าสุดนี่คือแบบมาจากหนองคายเลยนะเดินทางมาทั้งครอบครัวเลยอ่ะมีทั้งคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเด็กเล็กๆอ่ะมากันเต็มเลยนะครับผมเขาก็หวังว่าเขาจะได้รถขับกลับบ้าน แล้วเขาต้องมาผิดหวังแล้วโดนหลอกแม่ง เสียความรู้สึกนะฮะ จริงๆแล้วก็อย่า อยากจะบอกอยากจะบอกนะครับทุกคนว่า เวลาซื้อสินค้าที่มันมีมูลค่าสูงๆเนี่ยนะครับอย่าดูแต่ราคา นะครับผม คือแม่งรถปีสิบเก้า นะฮะ Honda Brio ขายกันหลักหมื่นมันไม่มีนะครับมันไม่มี รถรุ่นนี้เนี่ยหลักแสนขึ้นไปนะครับแสนห้าแสนหกแล้วแต่นะครับผมแต่ราคา แปดหมื่นเนี่ยไม่มีแล้วยิ่งเป็นรถใหม่ด้วยนะครับรถปีสิบแปด สิบเก้ารถ สี่ห้าปีหกปีเนี่ย มันไม่มีทางที่จะต่ำกว่าแสนนะครับผม คืออย่าโดนราคาหลอกนะอย่าโดนราคาหลอกเพราะว่าไอ้พวกนี้มิจฉาชีพเนี่ยมันรู้ว่าคนไทยเนี่ย ชอบราคาถูกนะครับผมเห็นราคาถูกไม่ได้ต้องกระโดดใส่นะก็เตือนไว้นะครับผมว่า อย่ามองแต่ราคามองภาพรวมลองสอบถามให้ละเอียดถ้าไม่มั่นใจไม่กล้าโอน นัดดูรถ นะครับนัดดูรถหรือว่าโทรสอบถามนะครับบริษัทจริงๆเขานะฮะ search ใน Google ได้บริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์จำกัดนะครับหรือว่าชื่อร้านก็ได้ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะฮะมันจะมีเบอร์อยู่ไม่กี่เบอร์ที่มันซ้ำๆกันอะนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับเบอร์มันจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับผมก็เตือนเอาไว้นะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่มีใครถูกหลอกแล้วนะถ้าใครที่โดนหลอกนะครับไปดำเนินคดีแจ้งความเขาได้เลยนะครับเพราะว่าทางบริษัท ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ออโต้คาร์จำกัดชื่อบัญชีในการโอนรับเงินต่างๆเป็นชื่อบริษัทเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้นะฮะเดือดมากสงสารเขานะคือเดินทางมาตั้งไกลนะครับเพื่อมาโดนหลอก ไม่ใช่นะครับผมฝากไว้ฝากไว้แค่นี้ครับ